เกมนี้หน่อยพี่เกมที่4แล้ว
ครับก็ สิ่งหนึ่งก็ เราก็พยายามปรับจูนเนาะสิ่งสำคัญที่สุดมันนอกบ้านเนี่ยเราไม่รู้ว่า สิ่งที่เราจะเจอมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เด็กๆก็พยายามทุ่มเทเต็มที่นะครับแต่ที่สำคัญคือเราเสียประตูเร็ว จุดสำคัญคือเราเสียประตูเร็วเพราะเสียประตูเร็วทำให้โมเมนตัมฟุตบอลมันเปลี่ยนไป
ครับ
นะครับแล้วเวลาเราจะไปเร่งเร่งเร่งคืนเนี่ยมันก็จะโดนลูกสอง
ครับ
เนี่ยตรงนี้ก็คือเราพยายามจะปรับในเรื่องของเกมรับที่สิ่งที่บอกว่าเราเสียประตูแทบทุกแมตช์เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องปรับเรื่องเกมรับให้เยอะให้ไวที่สุดและเร็วที่สุดครับ
อะฮะ ครับพูดถึงการทำงานกับโค้ชหน่อยพี่หลังจากที่พี่เป็นประธานเทคนิค
ตอนนี้เราก็ให้โค้ชได้แสดงศักยภาพเต็มที่แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะไม่ก้าวก่ายหน้าที่เขาชอบยังไงเขาดูยังไงปั๊บเนี่ยเขาเห็นยังไงปั๊บให้เขาได้แสดงเต็มที่แค่เราแนะนำว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างแค่นั้นเองครับผมว่าศักยภาพใครเรื่อง
ครับ ก็คือ ทำงานร่วมกันได้เลย
ครับครับ
พูดถึงเกมหน้าหน่อยพี่
ครับในบ้านก็ต้องไม่มีอะไรจะเสียนะครับและยังไงเราต้องปลดล็อกให้ไวที่สุดนะครับถึงไงก็ต้องฝากขอโทษแฟนบอลด้วยนะครับ
ครับ อาฝากแฟนๆเข้าเชียร์กันเยอะๆด้วยเนาะ
ครับผมฝากด้วยนะครับว่ายังไงเราก็พยายามปลดล็อกให้ได้นะครับ
อุดรแฟนเยอะอยู่ โอเคครับ